สวัสดีค่ะทุกคน Bonjour tout le monde.
สวัสดีค่ะ Bonjour.
Aujourd'hui, nous allons apprendre les pronoms personnels. Sujet.
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประธานในภาษาฝรั่งเศสกันนะคะ
Les pronoms personnels sujets.
Les pronoms personnels sujets ประธานในภาษาฝรั่งเศสค่ะ
Je,
ก็จะมี je
tu,
tu
il, elle, on.
il elle on นะคะ
Ça, c'est du singulier.
อันนี้จะเป็น singulier singulier ก็คือที่เป็นอ่าเอกพจน์ เอกพจน์ก็คือที่มีอ่าคนเดียวค่ะ
Nous,
Nous
vous,
vous
il, elle.
il elle
Ça, c'est du pluriel.
ก็จะเป็น pluriel ก็คืออ่ามีมากกว่าหนึ่งค่ะ เป็นอ่าพหูพจน์ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับตัวอย่างค่ะ
Je.
Je ก็คือตัวเราค่ะ ก็คือฉัน
Je m'appelle Mario.
Je m'appelle Mario ก็คือ Je ก็คือตัวเรา m'appelle ก็แปลว่า ชื่อ แล้วก็ต่อด้วยชื่อเราค่ะ
Je suis français.
Je suis français ก็คือ je suis ก็แปลว่าฉันเป็น français ก็คือคนฝรั่งเศสค่ะ
Je m'appelle Pat.
Je m'appelle Pat ก็คือ Je m'appelle ก็คือฉันชื่อ ก็คือต่อด้วยชื่อเราค่ะ
Je suis thaïlandaise.
Je suis thaïlandaise ก็คือ je suis ก็คือฉันเป็นค่ะ Thaïlandaise ก็คือเป็นคนไทยค่ะ ส่วนคำว่า Thaïlandaise ก็จะเขียนแตกต่างกันนะคะ ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็จะเติมตัวเออลงไปนะคะ
Tu.
Tu ก็คือเธอ ก็คือเหมือนเราคุยกันสองคนเนาะ เราก็จะเป็น je ส่วนเขาก็จะเป็น tu
Tu es arrivé hier?
Tu es arrivé hier ก็คือเออ Tu es arrivé hier ก็คืออ่าเธอมาถึงเมื่อวานนี้เหรอ
Tu viens d'avoir dix-huit ans?
Tu viens d'avoir dix-huit ans ก็คือ เธอเพิ่งจะอาอายุครบ สิบแปด ปีเหรอ
Tu es la plus belle.
Tu es la plus belle. Tu es la plus belle ก็คือสำหรับผู้หญิงนะคะ เธอสวยกว่าคนอื่นๆนะคะ
Tu es fatigué.
Tu es fatiguée ก็คือ Tu es fatiguée เธอเหนื่อยไหมนะคะ Fatigué ก็คือเหนื่อยไหม
Il.
Il ก็คือเขาผู้ชายหนึ่งคนค่ะ ก็คือเป็นคนที่เราจะกล่าวถึงอะค่ะ
Il est souvent en retard.
Il est souvent en retard. Il est souvent en retard ก็คือเขามักจะมาสายตลอดค่ะ
Il va à la plage.
Il va à la plage. Il va à la plage ก็คือเขาไปทะเลค่ะ
Il est super grand.
Il est super grand. Il est super grand ก็คือเขาตัวใหญ่มากค่ะ
Il est très énervé.
Il est très énervé. Il est très énervé ก็คือเขาอ่าเขาโกรธมากค่ะ
Elle.
Elle ก็คืออ่าเขาผู้หญิงคนนั้นหนึ่งคนค่ะ
Elle est partie en Thaïlande.
Elle est partie en Thaïlande ก็คือเขาผู้หญิงคนนั้นเข้าไปเมืองไทยแล้วเหรอ
Elle fait des lasagnes pour le dîner.
Elle fait des lasagnes pour le dîner ก็คือเขาทำลาซานสำหรับอาหารเย็นวันนี้ค่ะ
Elle viendra demain.
Elle viendra demain ก็คือเขาจะมาในวันพรุ่งนี้ค่ะ
Elle va à Paris.
Elle va à Paris. Elle va à Paris ก็คือเขาจะไปเมืองปารีสค่ะ
On.
On On ก็คืออ่าก็คือเรา
On va à la plage.
On va à la plage. On va à la plage ก็คือเราจะไปทะเลกันค่ะ
On joue sur Internet.
On joue sur Internet ก็คือเราเล่นอินเทอร์เน็ตกันค่ะ
On va au restaurant.
On va au restaurant. On va au restaurant ก็คือเราจะไปร้านอาหารกันค่ะ
On ne peut plus sortir.
On ne peut plus sortir. On ne peut plus sortir ก็คือเราไม่สามารถที่จะออกไปได้แล้วก็คือเหมือนเอ่อเรา on ne peut plus ก็คือเหนื่อยเราไม่สามารถที่จะทำไม่สามารถที่จะทำได้อีกแล้วอะค่ะ
Nous.
Nous nous ก็คือเอ่อพวกเราค่ะหลายๆคน
Nous sommes des Thaïlandais.
Nous sommes des Thaïlandais. Nous sommes des Thaïlandais ก็คือพวกเราเป็นคนไทยค่ะ
Nous venons ensemble.
Nous venons ensemble. Nous venons ensemble ก็คือพวกเรามาด้วยกันค่ะ เหมือนเราไปที่ไหนด้วยกัน ก็คือ Nous venons ensemble.
Nous allons à l'école.
Nous allons à l'école. Nous allons à l'école ก็คือพวกเราจะไปโรงเรียนกัน
Nous préparons des gâteaux.
Nous préparons des gâteaux. Préparons des gâteaux ก็คืออ่าเราทำขนมกันค่ะ
Vous.
Vous
Vous.
Vous ก็คืออ่าพวกคุณ ใช้สำหรับอ่าพวกคุณโดยรวมแล้วก็ใช้สำหรับเวลาเราพูดกับผู้ใหญ่ที่เราต้องการความสุภาพอะค่ะ ก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ
Vous allez bien?
Vous allez bien? Vous allez bien ก็คือคุณสบายดีไหม ก็คือพูดแบบอ่าสุภาพอะค่ะ
Vous pouvez manger des gâteaux.
Vous pouvez manger des gâteaux ก็คือพวกคุณสามารถกินขนมได้เลยนะ ประมาณนี้ค่ะ
Vous restez ici.
Vous restez ici. Vous restez ici ก็คือพวกคุณจะอยู่ที่นี่กันเหรอ ประมาณนี้ค่ะ
Il.
Ils
Il.
Ils ก็คือพวกพวกเขาที่เป็นผู้ชาย และก็ใช้ได้ในกรณีที่มีผู้หญิงและผู้ชายรวมกัน เราก็จะใช้ il เหมือนกันค่ะ
Ils ont des vélos tout neufs.
Ils ont des vélos tout neufs ก็คือพวกเขามีจักรยานใหม่ค่ะ
Ils voient la mer pour la première fois.
Ils voient la mer pour la première fois ก็คือพวกเขาเห็นทะเลกันเป็นครั้งแรกค่ะ
Ils ont un chien.
Ils ont un chien ก็คือพวกเขามีหมาหนึ่งตัวค่ะ
Ils, ils sont étudiants.
Ils sont étudiants. Ils sont étudiants ก็คือพวกเขาเป็นนักเรียนค่ะ
Elles.
Elles Elles ก็คือพวกเขาที่เป็นผู้หญิงค่ะ Elles จะใช้สำหรับเฉพาะผู้หญิงหลายคนค่ะ
Elle aime les chats.
Elle aime le chat. Elle aime le chat ก็คืออพวกเขาชอบแมวค่ะ
Elle joue au football.
Elle joue au football ก็คือ Elle joue au football พวกเขาเล่นฟุตบอลกันค่ะ
Elles vont au cinéma.
Elles vont au cinéma. Elles vont au cinéma ก็คือพวกเขาไปดูพวกเขาไปโรงหนังกันค่ะ ไปดูหนังกันค่ะสำหรับวันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มาริโอด้วยนะคะ
Mais.
ขอบคุณค่ะ Merci, au revoir.